สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์นะครับ ในหนังสือเรียนชั้นม.2 เล่ม 1 ม.2 เล่ม 1 นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.3 กไก่หน้า 77 ข้อ 1.9 นะครับ คำสั่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะ คือให้เราหารากที่ 2 ของ จำนวนต่างๆนะ อันนี้ก็เป็น 0.0064 นะ เริ่มเป็นทศนิยมข้อแรกเลยนะ ข้อแรกเลยที่เป็นทศนิยม นะที่ผ่านมามันก็เป็นจำนวนเต็มบ้าง เป็นเศษส่วนบ้างนะ แต่ข้อนี้มันเป็นทศนิยม หลักการยังไม่ทิ้งเหมือนเดิมนักเรียน ก็คือให้เราเขียนสมการขึ้นมาก่อนนะครับ อะไรล่ะที่มันยกกำลังสองแล้วได้ 0.0064 นะครับ เลขอะไรล่ะที่มันยกกำลังสองนะครับ ได้ 0.0064 นะ ซึ่งเราก็ จะต้องหาเลขจำนวนนั้นขึ้นมานะ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย เราก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ให้เราเขียนแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมขอตีกรอบนิดนึง นี่ฮะตัวนี้นะแล้วเราก็ได้เป็นอย่างนี้ x เท่ากับบวกลบ เห็นไหมเหมือนเดิม แล้วก็ square root ครอบปึ้งเข้าไป นี่ เป็น 0.0064 ทำไงก็ไม่ผิดนักเรียน มันเป็น format เป็นรูปแบบของเขา x เท่ากับบวกลบ square root 0 จุด คือว่าไอ้ตัวเนี้ยเราเอาเข้ามาใส่ใน root มันจะเป็นทศนิยมเราก็ยัดเข้าไป มันเป็นเศษส่วนเราก็ยัดเข้าไป มันเป็นจำนวนเต็มเราก็ยัดเข้าไป ไม่สนใจว่ามันจะเป็นอะไรนะจำนวนอะไรก็ได้ นะที่อยู่ ตำแหน่งตรงนี้เราก็จับเข้ามายัดใน root มองเป็นหลังคาบ้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคิดต่อนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะทำยังไงอ่ะอันนี้ก็จะมีหลักการอย่างนี้นักเรียนนะครับ x นะเท่ากับบวกลบใช่ไหม เราจะเปลี่ยนนะเราจะเปลี่ยนไอ้เจ้าทศนิยมตัวเนี้ยเนี่ยทศนิยมตัวเนี้ยนะ ให้เป็นเศษส่วนนะให้เป็นเศษส่วนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้64ส่วนด้วย 10,000 ถูกไหมทศนิยม4ตำแหน่งก็ 10,000 ถ้า3ตำแหน่งก็ 1,000 ถ้า2ตำแหน่งก็100 ถ้า1ตำแหน่งก็10ครับ แล้วเราก็ใช้มุกเดิมนะ x เท่ากับบวกลบ square root แยกไป64 root 64หารด้วย root 10,000 นี่ x เท่ากับบวกลบ เราก็มาคิดต่อว่าเอ๊ะอะไรกำลังสองแล้วได้ อะไรนะแล้วได้6 root 6แล้วได้64อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ใน root เนี่ยเขาเรียกคำตอบ อะไรยกกำลังสองได้64นักเรียนก็8ไง ใช่8 8 64ก็เขียน8ไปเลยนะครับ8นี่8ตัวเดียวนะ ไม่ต้องบวกลบนะครับเพราะมันคือได้สองที่เป็นบวก8กำลังสองเท่ากับ4อะไรกำลังสองได้10,000ก็100ไง ใช่ไหม100กำลังสองได้10,000ก็เขียนแบบนี้นะครับก็จะเป็นบวกลบ8ส่วน100ซึ่ง8ส่วน100คือเท่าไหร่8ส่วน100ก็คือ 0.08 ถูกปะ เนี่ยคำตอบก็ประมาณนี้เลย นะครับค่าที่ออกมาก็มี2ค่าก็คือ x เท่ากับ 0.08 เป็นค่าที่เป็นบวกแล้วก็คอมมาลบ 0.08 ค่าที่เป็นลบ แบบนี้นะครับ เป็นคำตอบนะทั้งสองคำตอบ ทั้งที่สองก็มี2ค่านะเสมอ นะครับ งงไหมงงไหมไม่งงนะ แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ